สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 29 นะครับสำหรับรอบแรก ก็มาลองดูแนวทางไปก่อนแล้วกันเนาะเบาๆไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับจีนเปิดเช้า 11754 ครับเนาะ1754 เปิดที่ลบนะครับ ตอนที่ผมคิดเขายังอยู่ลบอยู่นะครับ แต่ถ้าตอนที่ท่านเล่นเขาขึ้นบวกเบาๆนะครับ ก็ฟังผมเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจเลขตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับ เช้านี้11754 ผมคิดว่า จากตัวเปิดน่าจะยังเหลือครับ น่าจะยังเหลือผมขอดูแป๊บนึงนะครับ ส่วนตัวผมชอบ น่าจะยังเหลืออยู่นะ ผมว่า 4774 น่าจะยังเหลืออยู่นะ ผมชอบ ขารุดขาวิ่งจัด4ครับ ขารุดขาวิ่งจัด4เนาะ ขารุดขาวิ่งจัด4แล้วกันครับ เป็นคู่ที่ผมชอบนะครับ 0764 ครับ 0764 แล้วก็ 8784 อ่าฮะ 8784 แล้วก็ 9794 ครับ อ่าฮะ ร้อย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  ขอดูแป๊บนึงนะครับ ร้อยร้อยร้อย หกน่าจะมาร้อยมัด6ครับ 3ตัวก็จะเป็น607 687 697 664 644 684 แล้วก็694ครับอ๋อ94ขอดู74 674ฮะดูตามไปดูตารางอีกทีนะครับ ต้องขออภัยที่พิมพ์ผิดไปนะ ถูกแล้ว97 9774ครับ3ตัวก็อย่างที่ผมพูดไปเนาะได้ประมาณนี้ครับสำหรับจีนเช้าครับสวัสดีครับ